สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Monkey King Arena of Heroes นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ตำลึงสำหรับสายฟรีนะครับ ก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ซึ่งแนวทางการใช้ตำลึงสำหรับสายฟรี จะมีอยู่ด้วยกัน สอง วิธีนั่นคือ การใช้ตำลึงซื้อของแล้วดองเอาไว้เรื่อยๆ กับการใช้ตำลึงประมูลของนะครับ เพราะการประมูลของก็จะแนะนำให้ประมูลหนึ่งเลย จะเป็นดวงชะตานะ จะเป็นตรงดวงชะตานะครับ นี่นะครับ ก็เป็นพวกนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีตำลึงเยอะก็สามารถแลกเป็นอาวุธเฉพาะของแต่ละขุนพลได้นะครับ แต่ว่าแนวทางการใช้ตำลึงในการดองของนะครับ ก็คือจะมีของ จะมีกิจกรรมแต่ละกิจกรรมขึ้นมาตรงรูปมังกรขาวน้อยนะครับ ก็แต่ละกิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้เพชรและจำกัดในการซื้อนะครับ ซึ่งสายฟรีควรซื้อแล้วเก็บไว้อย่าเพิ่งใช้นะครับ เช่น ของแบบนี้นะครับ ก็ให้ดองเอาไว้เรื่อยๆนะครับ เพราะกิจกรรมมันจะวนไปวนมาวนเรื่อยๆนะครับ ให้เก็บดองให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วค่อยใช้ มันจะมีโอกาสได้ของดีมากกว่าได้มาแล้วใช้เลยนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่แนะนำให้ใช้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งเลย กิจกรรมเทพอสูรนะ ก็จะมีการให้เลือกตัวเทพอสูรแต่ละตัวนะครับ แล้วก็จะต้องสุ่มนะครับ จนกว่าจะได้มานะ ซึ่งยิ่งดองเท่ายิ่งดองเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสได้เทพอสูรเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสการันตีอยู่ด้วยกันนะครับ ก็แต่ถ้าใครไม่ซีเรื่องการดองของเอาตัวแต่ละตัวนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องดองเอาไว้นะครับ แต่แนะนำให้ดองมากกว่านะครับต่อมาการซื้อสิทธิ์ตีมารจิตนะครับ ซึ่งแนะนำนะครับ ให้ตีให้ครบทุกอันนะครับ แล้วก็ค่อยพอในวันวันนั้นนะครับ มันจะได้ไม่เปลืองเพชรมากนะครับ และแนะนำให้ตีเฉพาะช่วง ก็คือจะมีช่วงบอกอยู่ด้วยนะครับนะ ก็จะมีเที่ยงถึงบ่ายสอง แล้วก็หกโมงถึงห้าทุ่มนะครับ ก็แนะนำให้ตีในช่วงนี้นะครับ มันจะตีมันจิตใช้แค่หนึ่ง หนึ่งสิบนะครับ แล้วว่าด้วยเรื่องประมูลนะครับ ก็จะมีอยู่สองประมูลนะครับ ก็คือประมูลสำนักกับประมูลเซิร์ฟ ประมูลสำนักถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้ประมูลเอาป้ายเซียนสีน้ำเงินให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็ประมูลข้ามเซิร์ฟแนะนำให้ประมูลช่วงท้ายๆนะครับ ช่วงที่กำลังจะสิ้นสุดนะครับ ให้คิดเอาไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าจะประมูลอะไร แต่แนะนำนะครับให้ประมูลเป็นป้ายเซียนเป็นหลักๆนะครับ เพราะมันเพิ่มพลังค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี ใหม่ๆก็ซื้อป้ายเซียนเอาไว้เยอะๆเลยนะครับ หลักๆเลยก็คือสามารถขายป้ายเซียนได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ขายตรงนี้นะครับก็จะได้ตำลึงมา แต่ก็จะไม่ค่อยคุ้มกับที่ประมูลไปเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็คือถ้าตำลึงมีเยอะมากพอก็ซื้ออู่ ก็ซื้อไอ้พวกแผ่น แผ่นไอ้พวกสองอันนี้นะครับ ก็มันจะในอนาคตก็จะมีการปลดล็อกร่างอีกร่างหนึ่งของแต่ละตัวละครนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อไว้เยอะๆเลยนะครับ เพราะมันต้องใช้เยอะมากๆเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย